สวัสดีครับ Bible Before Breakfast คำทิพย์ประจำวัน วันนี้หัวข้อเรื่องตัวร้ายชนะ ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์เอง เราอธิษฐานในพระนามสุคริสต์เจ้า เอเมน เคยดูหนังเรารู้สึกว่าตัวร้ายมันมาอีกละ มันเข้ามาก่อกวนนะครับ มันเป็นอย่างนั้นเราก็ดูเหมือนว่ามันจะได้เปรียบแล้วมันจะชนะไหมเนี่ยนะครับ เรามาดูพระคัมภีร์ด้วยกันครับ แล้วนางก็เก็บผ้าพันตัวไว้ใกล้ตัวจนนายของท่านกลับมา แล้วนางก็บอกกับเขาดังนี้ ทาสฮีบรูที่ท่านนำมาไว้นั้นเข้ามาหาจะเหยียดหยามฉัน เมื่อฉันส่งเสียงร้องขึ้น มันก็ทิ้งผ้าพันตัวไว้กับฉัน หนีออกไปข้างนอก ถ้าเราอยู่ตรงนี้นะ เราคิดว่าโอ้ยนายต้องไม่เชื่อแน่เลยเนาะแต่ข้อสิบเก้าครับ เมื่อนายได้ของท่านได้ฟังคำบอกเล่าของภรรยาว่าทาสทำกับฉันดังนี้ก็โกรธนัก จึงเอาโยเซฟไปไว้ในคุกที่ขังนักโทษหลวง ท่านก็ถูกขังอยู่ที่นั่น โอ้โห เป็นไงครับ ตัวร้ายมันชนะแล้วเนี่ย นายไม่เคยรู้นิสัยที่แท้จริงของภรรยาตัวเองเลยหรือ ไม่เคยที่จะสังเกตหรือระแคะระคายอะไรบางอย่างนะครับ มาดูคอมเมนต์หน่อยหนึ่งครับ ผมเห็นมีคอมเมนต์ว่างี้ครับว่าคุณธนิพล ธนิพงศ์นะครับ เขาบอกว่าโยเซฟมองทุกอย่างดีไปหมดโลกสวย การเที่ยวไร้เที่ยวคือของหญิงนั้นไม่ได้ทำให้โยเซฟเฉลียวใจเลยเหรอนะครับ ที่สุดพระเยซูยังสอนด้วยว่าจงฉลาดเหมือนงูแต่ไม่มีพิษมีภัยเหมือนนกพิราบนะครับไม่รู้มาก่อนเลยหรือว่าผู้หญิงคนนี้มาเล็งๆมองๆไว้แล้วนะครับ วันนี้อยากให้เราลองย้อนกลับไปดูกันหน่อยหนึ่งนะ คุณสังเกตคำว่าหนีออกไปมีเยอะมากนะครับ ตอนที่ภรรยาของโพธิฟาเล่าเรื่องนะ ข้อสิบแปดเขาก็บอกหนีออกไปข้างนอกใช่ไหมครับ แล้วก็ข้อสิบห้าก็บอกหนีออกไปข้างนอกนะครับแล้วก็ข้อสิบสามก็บอกหนีออกไปข้างนอกนะครับ ข้อสิบสองก็บอกหนีออกไปข้างนอกนะครับ รู้สึกเหมือนกับพระคัมภีร์จะเตือนอยู่เสมอนะครับ ว่าหนีออกไปข้างนอกนะ ให้หนีออกไปข้างนอกครับ ดังนั้นถ้าเราเป็นโยเซฟตอนนี้เราย้อนกลับไปดูสิครับ น่าจะระมัดระวังเรื่องนี้นะครับ ว่าข้อสิบเอ็ดที่บอกไม่มีชายใดอยู่ในบ้านน่าจะสังเกตบ้านสังเกตก่อนว่ามีคนอื่นอยู่ไหมมีพยานไหมนะครับ หรือถ้าจะย้อนกลับไปตั้งแต่แรกนะ ถ้าเกิดมีคนมาเที่ยวไล่เที่ยวคือมองมองเราอยู่นะ มาเล็งๆเราอยู่ทำตาหวานให้เรานะครับ เราก็ต้องเตรียมตัวหนีแล้วนะครับ หรือถ้าจะย้อนกลับขึ้นไปอีกหน่อยหนึ่งว่าตอนที่ ไม่ย้อนอีกหน่อยย้อนไปไกลเลยนะ ตอนที่มีเสื้อสวยนะครับ ตอนที่ฝัน ตอนที่จะมีภัยมาใกล้ตัว น่าจะเฉลียวใจซะหน่อยครับ หรือว่าเพราะว่าโยเซฟเป็นตัวดีนั่นเอง เป็นคนดีครับ ก็เลยจะต้องดูเหมือนแพ้หรือเปล่านะครับ เราก็จะต้องถูกล่อลวง ถูกหลอกลวง วันนี้ขอพระเจ้าช่วยเรานะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูชีวิตเราได้นะ แล้วก็เราสังเกตว่าตัวร้ายมันจะชนะแล้ว หรือมันเจอมาตลอดเลยมันชนะเรื่อยเลยนะครับ ขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเฉลียวใจนะ ถ้าเจอคนแบบภรรยาโปทิฟาก็ต้อง double ความระมัดระวังขึ้นนะครับ เมื่อไหร่เจอใหญ่ตัวร้ายนี่มา เราจะต้องเตรียมคนเป็นพยานอยู่ใกล้เรา อย่าไปทำธุรกรรมกับตัวร้ายนะครับ อย่าไปเรียกว่าต้องระวังมากกว่าคนปกติครับ ถ้ารู้ว่าคนนี้ร้ายนะนะครับ หรือว่าถ้ารู้ว่าเล่าบางเรื่องแล้วเป็นภัยกับตัวเอง ขอพระเจ้าช่วยเราที่เราจะชนะก็คือเงียบไม่พูดเยอะนะครับ แล้วก็ระวังเวลาเจอคนตัวร้ายๆ เพราะว่าจริงๆแล้วนะครับ เรารู้ว่าตัวร้ายไม่มีทางชนะหรอกนะ แต่สำหรับเราอะครับ บางทีบางเหตุการณ์ก็เขาก็มานะ แล้วก็ดูเหมือนมีพวกด้วย แล้วก็ทุกอย่างเข้าข้างหมดเลย แม้กระทั่งนายที่ควรจะเข้าข้างเราเพราะเราทำงานดีใช่ไหม ยังไปเข้าข้างตัวร้าย อาจจะเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเขาหรือฟังไม่ได้สับนะครับ แล้วก็เข้าข้างกัน ขอพระเจ้าช่วยเราวันนี้นะครับ อย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรา อย่าให้ถ้าเราสามารถย้อนกลับไปได้ แล้วไปแก้ไขไปป้องกันมันก่อน ก่อนที่ตัวร้ายจะดูเหมือนชนะ เพื่อเราจะไม่ต้องถูกเป็นไงครับ ในเรื่องนี้ก็คือ กลับเข้าคุก กลับเข้าคุกว่ามันก็ดูเหมือนว่าก็ถูกจำอีกแล้วนะ โยเซฟนี่ตลอดเส้นทางนะครับ ตอนมาอียิปต์แทนที่จะนั่งเครื่องบินมานะครับ ก็ถูกจำมานะ ถูกล่ามโซ่มาหรือถูก ถูก ถูก ถูกเอามาเป็นทาสนะครับ บางทีเรื่องนี้ถ้าตั้งแต่แรกเราย้อนกลับไปแล้วระมัดระวังได้ เราอาจจะมาอย่างผู้ชนะนะครับ นั่งเครื่องมาลงที่ท่าอากาศยานไคโร แล้วก็ฟาโรห์ออกไปต้อนรับเรา ไม่จำเป็นต้องให้ตัวร้ายดูเหมือนชนะมาตั้งแต่ต้นก็ได้ เพราะบางทีถ้าวันนี้พระเจ้าให้เรามีทักษะนะครับ มีไหวพริบที่ดี บางทีเรื่องนี้อาจจะไม่ต้อง เรียกว่าไม่ต้อง ไม่ต้องถูกหามมาอียิปต์ครับ ผมเคยคิดย้อนกลับไปนะครับว่า โยเซฟจะเดินทางมาอียิปต์ดีๆหรือจะเดินทางมาด้วยทั้งน้ำตานะครับ แต่ว่า ในเมื่อโยเซฟมาแบบนี้แล้ว แล้วก็พระเจ้าก็อยู่กับเขา ในทุกเหตุการณ์นะครับ แต่ถ้าเป็นเราเป็นคุณเป็นผม อยากจะไปอียิปต์แบบไหนกันดี ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราด้วยกันจากพระวจนะของพระองค์เองให้เราเห็นช่องทางให้เรารู้ให้เราคิดออกได้โดยเฉพาะกับชีวิตของเรากับเรื่องส่วนตัวของเรากับเหตุการณ์ที่เราเจออยู่ข้างหน้า และบางครั้งดูเหมือนตัวร้ายจะชนะเรื่อยเลยจะสามารถเอาเปรียบสามารถที่จะ นำไปก่อน พระองค์เจ้าข้าขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราที่จะเรียนรู้แล้วก็สามารถป้องกัน เพราะว่าในที่สุดเรารู้ว่าพระเจ้าจะชนะในทุกสิ่งทุกอย่างและเราอธิษฐานเผื่อพี่น้อง ใครก็ตามที่ต้องผจญกับเหตุการณ์เหล่านี้พระองค์เจ้าข้าให้เขามีกำลังในพระองค์และเขารู้ว่าในที่สุดพระเจ้าจะชนะเราจึงอธิษฐานในพระนามพระคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ